พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรี Thanipol Sangpaksa นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมีประเด็นคำถามจาก เพื่อนๆแฟนเพจนะครับ ในกรณีเนี่ยได้ถามมาเกี่ยวกับประเด็นของเรื่องบัตรเครดิตนะครับ และก็เกี่ยวกับอายุความนะครับผมซึ่งเขาได้ถามว่า ตัวเขาเนี่ยฮะได้มีหนี้บัตรเครดิตกับธนาคารแห่งหนึ่งนะฮะเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วนะครับ ถามว่าเอ๊ะแล้ว แบบเนี้ยนะฮะ จะถือว่า หนี้เนี่ย ดังกล่าวขาดอายุความแล้วหรือยังนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยมีหน้าที่ ที่จะต้องชำระหนี้บัตรเครดิตรายนี้หรือเปล่านะและตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะไปยื่นกู้กับสถาบันการเงินอื่นได้ไหมนะครับ ก็มาในส่วนของคำถามแรกก่อนนะฮะ ในส่วนของอายุความนะครับ กรณีเนี่ยฮะเป็นหนี้ตามมูลหนี้บัตรเครดิตนะครับ ทางกฎหมายเนี่ยกำหนดอายุความเอาไว้2ปีนะครับ นับแต่วันที่เราเนี่ยได้ผิดนัดชำระหนี้นะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา13193/34 วงเล็บ7นะครับผม นะฮะกรณีเนี่ยก็ถือว่าหนี้บัตรเครดิตดังกล่าวเนี่ยได้เป็นการขาดอายุความนะครับ ส่วนหน้าที่ ที่ว่าจะต้องชำระหนี้เนี่ยท่านยังมีอยู่ไหมนะฮะ คำตอบก็คือทางกฎหมายเนี่ยท่านยังคงมีหน้าที่ที่ต้องชำระหนี้อยู่เพียงแต่ว่านะฮะท่านสามารถที่จะยกข้อต่อสู้เรื่องของอายุความเนี่ยขึ้นมาโต้แย้งนะฮะทางธนาคารได้หรือแบงก์ได้นะฮะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องชำระหนี้นะครับ เพราะเป็นข้อต่อสู้ในทางกฎหมายนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า ในระหว่างนี้นะครับ ท่านเกิดชำระหนี้ไปนะฮะ ไปบางส่วนนะครับ จึงมันจะถือว่าท่านเนี่ยนะฮะ สละข้อต่อสู้นะฮะสละประโยชน์แห่งอายุความนั้นนะครับผมนะฮะอันนี้ต้อง ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้นิดหนึ่งนะครับผม ส่วนประเด็นที่ว่า ท่านได้สอบถามเข้ามาว่า ท่านจะสามารถที่จะไปยื่นกู้เงินกับสถาบันการเงินอื่นนะครับ ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับ สถาบันการเงินแต่ละสถาบันการเงินไปนะครับ ว่าจะพิจารณาให้ท่านหรือไม่นะฮะแต่ในเชิงของกฎหมายแล้วเนี่ย ไม่ได้มีบทบัญญัติกฎหมายที่ห้ามนะฮะ ไม่ให้เราเนี่ยไปทำการกู้ยืมเงินต่อ หากเราผิดนัดนะฮะแต่เพียงแค่นโยบายของแต่ละธนาคารที่จะให้ท่านกู้ยืมเงินหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็เป็นเรื่องของเครดิตบูโรอะไรต่างๆว่ากันไปนะครับ ในที่นี้เนี่ย ก็ขอสรุปเลยนะฮะว่าหนี้ของท่านเนี่ยขาดอายุความแล้วนะฮะท่านมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ในเชิงประเด็นข้อกฎหมายตรงนี้ได้นะครับผม นะฮะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคำถามของแฟนเพจท่านนี้นะครับ ส่วนในครั้งหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเกี่ยวกับอะไรนั้น ก็อยากจะฝากให้ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ